อ่ะปลูกอย่างนี้เลยเหรอ ต้องขุดขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห ถ้าเป็นเราคงขุดจอกเดียวเสียมป๊อกป๊อกป๊อกแล้วก็เดินหนีแล้วเนี่ย จริง
ไม่งั้นก็ไม่รอดอะ
ๆ อ๋อ ทิ้งเถอะ อ๋อ
แม่จริงๆแล้ว
ปลูกตอนเที่ยงเนี่ยนะ
ดินนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ถึงแม้จะมีหินเยอะแต่ว่าไอ้หินเนี่ยมันจะทำให้ดินมันโปร่งไม่แน่นมันดินเหนียว
อ๋อ
อันนี้เขาท่าทางคงแบบ ปลูกข้ามไปข้ามมาจนข้างดินเริ่มดำแล้วเนี่ยใช้ได้เลย
ทานอาหารดี
อืม นี่ขนาดว่าเป็นดิน ดินถมที่ใช่ไหม
ใช่ใช่ แต่มันก็ถมเป็นสิบสิบปีแล้ว ตรงนี้นะ
ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย หินเยอะไปหน่อยแต่หินนี่แหละก็ คือถ้าไม่มีหินเลยอะ สุดท้ายพอโดนน้ำปุ๊บมันก็จะเหนียวแห้งแล้วเป็นก้อน
อืม ปลูกถั่วพูตอนเที่ยง
อืม
รอดไหม
เที่ยงแล้วเหรอ
ก็ช่วงนี้เที่ยงอยู่ รอดไหม เดี๋ยวก็รู้ อ่ะ
จริงก็ไม่ควรนะ
<laughs>
มันต้องสักหกโมงเย็นอะไรเงี้ย
ก็ไม่ควรจะว่าว่างตอนนี้ไง
อืม
ว่างตอนนี้ก็ปลูกตอนนี้